สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคา จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม New EVEREST นะคะ คันนี้นะคะเดินทางมาติดตั้งแร็คหลังคากับทาง SCR นะคะ ได้เลือกตัวถาดทรง RR04 สีดำนะคะ เหมาะสมกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50นะคะ สวยสดงดงามตามภาพที่เห็นเลยเห็นไหมคะหนาและแข็งแรงมากๆนะคะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าติดตั้งไปแล้วแล้วไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็สามารถถอดออกเก็บเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ ถอดแขวนไว้ที่โรงรถได้เลยนะคะ พอเวลาจะเดินทางหรือจะใช้งานก็นำมาติดตั้งเองได้นะคะ สะดวกสบายไม่ต้องเจาะตัวรถติดตั้งง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ หนาและแข็งแรงตรงรุ่นเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ตัวถาดตัวนี้นะคะ เป็นที่ได้รับการนิยมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ว่าสวยสดงดงามติดออกมาแล้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้าเลยนะคะ และคานขวางที่เราให้คุณลูกค้าคันนี้ไปนะคะ ก็เป็นคานขวางทรง RB03 นะคะ เราได้ทำการปิดร่องยางด้านล่างนะคะ แล้วก็ร่องคานด้านบนให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะทำยางปิดร่องคานด้านล่างและด้านบนให้อย่างสวยสดงดงามเลยเห็นไหมคะ สีที่เราใช้ในการพ่นสีถาดนะคะ ก็เป็นสี powder coat ภายนอกเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะว่าทางเราใช้สีภายนอกนะคะ จึงมีคุณสมบัติที่แข็งแรงคงทน คุณภาพสีได้มาตรฐานนะคะ ทนแดดทนฝนอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ